เฮดกับเย็ดอะแคนเดียวกัน
อืม
เดือดเดือดมากเดือดมาก
เดือดดิสองแคนอะไรที่เราจะไปสู้อะไรไว้อะ
คนดูเห็นปะผมโดนรุมหลายแคนมากเลย
นี่ผมโดนชุดเดียวเลยเฮียโดนแบบงงๆอ่ะ ยิงยังไงวะยิงโหดกันจังวะ
อะเองว่าเองในใจเองคิดว่าสองแคนไหม
มันมีแคนน้ำเงินหรอแคนนึง
ไอ้น้ำเงินอะไอ้น้ำเงินตัดออกไปเลยก็คือแคนเย็ดกับแคนไอ้นั่นอะดีเฮดอะ
ไม่อิ่มอีกแล้ว เฮ้ย
แต่เขาก็ยิงกันแต่ไม่รู้อะไออาร์ม07อะไรมันก็เคยอยู่อะ มันมองได้หลายมุมมองอะ
โอ้เซ็งชิบหายไอ้เหี้ย
เนี่ยไอ้การจังหวะที่พี่ดันไปเนี่ยเนี่ยพี่งงเลยทำไมไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายน่ะ เอาตายนี่หว่า
วันไม่อิ่มหลายวันเลยแตกละ
มึงดูนะกูออกมาเหี้ยกูไม่เห็นด้วยซ้ำกัน กูมาเก็บของนี่อยู่ เนี่ยกูไม่เห็นนะว่ามันปีนยิงมึงเนี่ย เนี่ยกูไม่เห็นนะเว้ยมึงเลย
แค่เราอิ่มกันมีใครอิ่มบ้างอ่ะ
เนี่ยมึงดูดิ
ไม่มีใครซักก่อน
พี่
โอ้อิ่มคนเดียวน่าจะอิ่มกว่าสักสองสามคน
ของเค้กอะ
มองแค่ฮันนี่
รออะไรล่ะ
ไม่ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมดีได้คือผมก็อิ่มกันแต่ผมดีไม่
สองบอกปะ
อันนี้สองสองสามสามบอก
ได้ รับหน่อยว่า
ทำไมบอกนึง
แต่ไอไออะไอไอของพิการ จะเอาพิการอะใช่ปะพิการไอไอพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
เนี่ยเอามึงดูนะแคนเย็ดตีเราเสร็จใช่ปะพอเราตีมันเสร็จเนี่ยดีเฮดมาต่อเลย
ไม่ตอนแรกอะไอ้ดีเฮดน่ะไอ้นั่นมันตายตัวแล้วมันเหลือตัวเดียวเองกูยิงไปโคตรเจ็บเลยไอ้โอมกูเห็นมันออกไปนอก นอกรั้วแล้วมันไม่ยิงให้กูอ่ะ
ไม่ยิงอะไรที่ผมยิงอยู่พี่หายมุมยิงไม่ได้
ปิดโล่มั้งไอโอมันไม่ได้เบิร์นโล่ออก
โอ้กูทิ้งโล่ไป กูทิ้ง กูทิ้งโล่ไปโคตรเยอะ
เนี่ยดู stream ดิ
มีรถเหรอ
เนี่ยดู stream อ่ะเดี๋ยวดู overlay ให้ดู
เอาทีมใครอ้วน
overlay ดิ
เอาเรียกใครอ้วน
ไอ้เนี่ย กูยิงอย่างเยอะ
โอมันไม่ได้ burn โล่พี่โล่มันเยอะทางนั้นนะ ถ้าเบิร์นมันน่าจะมุมเห็นมุมอยู่
ไม่ บริการเก็บปืนเหรอไม่เก็บแม็กนะเค้ก
ไม่เนี่ยดูดิ
บริการ
ผมไม่มีอะไรเหลือเลยเมื่อกี้เนี่ยผมมีแค่ยาอันหนึ่งก็เลยพาชวน
จังหวะเนี่ย
ไม่ก็ตอนแรกอะตอนแรกอะพี่เห็นแล้วใช่ไหมจะชวนดิสด้วยเพราะมันสองแคน
ตอนหน้าเราอิ่มเราไปเลยป่ะล่ะเราไม่ต้องยืนนาน
มันต้องไปอยู่แล้วถ้าเราเจอสองแคนตรงเนี้ย
เนี่ยพี่เอ็มดูดิ
ไอ้เค้กพี่ขอเทิร์นหนึ่งบอกเลย
ถ้าเพื่อนแตกคนนึงอ่ะเราไปเลยเนาะสมมติเพื่อนแตกคนนึงแล้วเรายื้อไม่ได้อ่ะ
เอาไปดิอะไร
ขอเทิร์นขอเทิร์นขอเทิร์นหนึ่งบอก
เราไปเลย โอเคนะวันตามนั้น
พี่มีแต่หัวตัวพี่ไม่มีเลย ไอการมาไหม
เออเอาเลยเอาเลย
โอ้ยได้ตะกาฟ้ามา คืนทุนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยลงเติมมันเท่าไหร่ละ
พี่จะเอ้ยลองเอาแม็ก60ไปเล่นกับสกานี่มันจะตรงไหม
เห็นเขาบอกว่าตรงนะ
ลองเล่นไหมเล่นแต่ซีแม็ก
เขาแต่เขาไหนไม่รู้อ่ะ
มันเกี่ยวแม็กด้วยเหรอปะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว
ฮะแม็กเกี่ยวเหรอ
อ๋อ
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยว
เอาเหรอ
มันยิงตรงกว่าใช่
แต่ไม่รู้เขาไหนนะที่บอกมา
ไม่ว่าอยู่ทำไมดีขอเล่นแต่ดีแต่แม็ก60
<chuckles> ตอนไหนไม่รู้
อ้าวกูไม่รู้ไงว่าเขาไหนเป็นมึงรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
เราลงเซิร์ฟไหนดีวะเซิร์ฟเดิมป่ะหรือเซิร์ฟไหน
อ่าตอนไอตอนเขาบอกมาเองจะรู้ไหมล่ะน้อง
ไม่รู้พี่
เออ
ขอบกระเป๋าไปที่หน่อยดิพี่
ก็ลงมา เออ
หาเซิร์ฟไปนะวันเดี๋ยวเราลงอยู่
โอ้ปกติกูเล่นยาเพิ่มวันนี้เล่นยาลด
สามไหม
มาไปว่ากันใหม่เว้ยในวันที่มี
ใช้ของโคตรคุ้มเลยอะใช้หมด
แล้วสามไหมพี่
สามน่าสนใจปะลงละ
เมื่อกี้ถ้าเราเก็บหมดนะกูบอกเลยสัตว์ลุงอ่ะแค่เราดังลั่นอ่ะ
สวัสดีคนดูครับทุกท่าน เมื่อกี้มันก็หมดแล้วนะพี่มันมาจากไหนอีกตัวนึง
หมดเลยไม่หมด เต็มเลย
อย่างโพสอีกลืมอ่ะ
ไม่คือหลังโพสไม่ใช่แค่นี้ครับเมื่อกี้เรายิงนี้หมดแล้วล็อกแรกอะ
แล้วเกือบโดนเคมนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมาเติมมาล็อตสามป่ะวะสองล็อตอะ
อ้าว ไม่ได้พี่เฟิร์ส ลงทับกับพี่อันนี้ปะเนี่ย
อ้าวเติมแล้วเพื่อนดีเลยเพื่อนดีเลยเพื่อนไม่อยู่แล้วเดี๋ยวโดนด่าแล้วเว้ย
กูยังไม่ลงอ่ะดิรอด
มันก่อนมิวเซียมอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อ่ะกูว่าถ้ากูไม่ช่วยเนี่ยไอโอมตาย100%เลย
ตรงไหนพี่
เขาอยู่ 54กันเมื่อกี้เราไป5ไหน
มุม
เมื่อกี้เราไปห้า
รออยู่ห้าไหนกันอะ
53เมื่อกี้เราไป53ตอนนี้เรา
โอ้มึงดูหอยการนี้เหี้ยควยหอยการอย่างเยอะอะ
ไป 52 ป่ะ
ว่าแล้วพี่เอ็มแม่งหายไปไหนเหี้ยควยหิวของอยู่นี่
ไป 52ป่ะ
เซิร์ฟไหนพี่
นี่เอง
มีของอะไรครับกูทำเกมครับ
52
โอเค52ป่ะ
อ่ะถามไปเค้กได้เค้กพี่ทำเกมมาบอกมันไปดิ
เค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  แต่เกือบ
เอ้าโอเค
ทำเกมอะ
โดนพี่การลูบหัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย การบอกไม่โดนสักที เดี๋ยว
อยู่คนเดียวอ่ะหลังโพสต์เออหลังมันแทงอ่ะ
อ่า
ไอยพี่การร้องอะไรเนี่ย
แล้วเมื่อ พี่การก็เกือบโดนกูละเมื่อกี้เนี่ย
ยิงจนแบบว่า กูคุณทำอะไรไม่ได้ไม่คุณแค่จังหวะนั้นมันมาคือไอโอมอยู่ด้วยคุณไงผมก็อยู่กับพี่เอ็มไง
ไม่ยอมล็อกให้กูสักที
อ้าว
ดูหลังมันแทงไง
อ่าใช่ใช่ไอการพี่จะบอกนะ
มาจองพีจีนี่ใครเนี่ย
ไม่ได้ไง
อ้าวปีเซิร์ฟอีกแล้วเหรอ
ไม่ลงไปเลยไม่เกี่ยว
ผมไงมาจองพีจีอ่ะ
สาระใช่มึงไหมถ้าไม่ใช่กูจะ
เฮ้ยอันนี้ดีเฮดนั่นน่ะไอ้นี่ไหนมันยิงเราอ่ะไอ้วันเลข6อ่ะ
เออพวกดีเฮดพวกดีเฮด ไออารันอารันอารันพวกเฮียรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เราไม่ต้องไปนะเราเล่นบ้านแดงเราไม่ดันเราไม่ดัน
เมื่อกี้รุ่นใหญ่ไม่ไหวนะเว้ย
เอาไงเค้ก
ตายหนึ่ง
พี่การอยู่นู่นเลย
ดีไหม
โพส
เราจะเราจะดันให้มันเหรอ
ขึ้นอู่ดิขึ้นอู่พี่ได้ขึ้นอู่ก่อนขึ้นอู่ก่อนดูเชิงก่อน
ได้หมด
มันอยู่ไหนอะวันพี่แคท
ไปงั้น
เฮ้ยพี่การ
บ้านแทงอ่ะ
ไม่แน่ใจน่าอยู่บ้านแทง
ที่เดิมที่เดิมอ่ะพวกอารันเขาเล่นบ้านแทงกัน
แคมป์อีกแล้ว
หิวข้าวอะ
เราต้องขึ้นอู่เราจะได้เห็นหมดอะว่ามันอยู่ไหนบ้าง ขึ้นอู่ได้ไหมพี่ขึ้นอู่ได้ไหม
ให้พี่บิน ให้พี่บินขึ้นมาร์เก็ตเลยป่ะอ่ะดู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 
ไหน
บรื้อ อ้าวเสื้อได้วยเหรอ ชุดนี้ชุดหลักหรือเขาหรือเปล่าโหทุกคนเลย
โหตรงไหนวะ มันเคลียร์ของอยู่เฮ้ยมันเคลียร์ของอยู่มันเคลียร์ของอยู่มันเคลียร์ของอยู่
เฮ้ยของเฮ้ยของเฮ้ยใหญ่เลย
รอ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 ผมโดด
มันเคลียร์ของข้างบ้านมายิงมันมายิงมันเร็วๆ
เออผมโดดดูอยู่ผมโดดดูอยู่
พี่เค้กมาดิพี่
เข้าเลยเข้าเลยมามามา
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยอ้วนเข้าเลย
มันดิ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  เข้าเลยอย่าเพิ่งเก็บของนี่
เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
หน้าผมอ้วนหน้าผมหน้าผมตัวนึง
รั้วนอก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 
ตายหนึ่งอ้วนระเบิดเลยอ้วน
แตก เฮ้ยเฮ้ยกูโดนโอ้ยอย่ากูวิ่งแม่มีหน้ารีบรอ
ตายสองอ้วนตายสอง อ้วน
กำลังไป
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
เข้ามาดิ
หน้าผม
ไหนวะ
ตายสามอ้วนตายสาม
กำลังไปจะถึงแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวนะผมพี่ ปีได้หลังบ้านตัวเดียว พี่เค้กอยู่ไหน
กำลังอยู่กำลังวิ่งไปอยู่นะหลังบ้าน
พี่เค้กหน้าผมตัวเดียวพี่เค้ก มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยพี่หน้าผมเนี่ย
โอเคเห็นแล้วตั้งรถตั้งรถตั้งรถ
เราเจอมาเรา
ตั้งอยู่ตั้งอยู่ มาพี่วิ่งมา
เจอมาเราได้เปรียบเลย
หน้าผมพี่ช่วยหน่อยเร็ว ตายหมดอ้วนตายหมดกูยิงหมดเลยเก็บของเลยเก็บของเลย
เออ เออของกูนะลงรถอ่ะกูเห็นแล้วบวก20โอ้โหไอ้เหี้ยดักโอ้โหมึงดิ้นเลยมึงเก็บดิ้นเลย
ตาย
ไม่กูยิงในบ้านโคตรเยอะเลย
มึงเก็บดิ้นเลยไปด่วนๆเลย
เก็บในบ้านก่อนเก็บในบ้านก่อน
เออมึงต้องเก็บดิสเว้ยมันมาแล้วไม่ทันแล้วมึงต้องไปเลยอ่ะเก็บไปให้หมดอ่ะเอาคัดได้ของไปอ่ะ
เมื่อกี้ยิงตรงไหนบ้างวะอุ้ยนี่ข้างในเยอะ
มึงเก็บไปเลยไม่ต้องมานั่งคัดด้วยมันลงมาแล้วตอนเนี้ย
เนี่ยโอ้โหหลายศพมากพี่ข้างในก็มี
อ๋อมึงไม่ฟังกูอีกกูบอกว่าเก็บไปเลย
ไปพี่ลงมาดูให้คนหน่อยดิ
มันดูไม่ได้ถ้ามึงไม่มาดักหน้าเมืองอ่ะมึงต้องดิสไปเลย
เก็บไปเนี่ย เก็บพี่เก็บ
รีบดิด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 ไปเลย
ดิสเลยดิสเลยเดี๋ยวกูดูให้ดิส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 ไปดิส
มันมาแล้วมันเต็มแล้วดิดเลยดิดเลย
เอาเฮียนี่มาไงเนี่ย
เอ้ยหลังโพสหลังโพสจะไปนะถ้ามึงไม่ดิสมันมาแล้วนะกูบอกก่อนนะ เนี่ยเห็นป่ะแคนเย็ดลงมาอีกแล้วมึงว่าแปลกๆไหมล่ะอ่ะกูถามหน่อยดิ
เออ ไปเร็ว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 
ดิสดิสเลย
มันถึงเต็นท์แล้วนะถึงเต็นท์แล้วดิดเลยดิด